ขุดยูทูบเบอร์สาวประกาศแยกทางแฟนหนุ่มครับเผยข้อดีของโควิดแต่บินไปฉีดวัคซีนอเมริกาฮะ นักข่าวตาดีของเราครับเก่งเหลือเกินไปเห็นโพสต์หนึ่งระบุว่าช็อกยูทูบเบอร์สาวบินไปฉีดวัคซีนแบบ alone ประกาศเลิกแฟนหนุ่มสายฝอแล้วหลังทำคอนเทนต์แฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อปีก่อนครับ ขุดครับเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์แล้วเผยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจัดการระบบนัดหมายและขั้นตอนการเข้ารับวัคซีนดีมากฉีดเสร็จภายใน 5 นาทีระบุครับสิ่งดีข้อเดียวของโควิดคือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีและมองเห็นความพิเศษในความธรรมดากำลังเป็นเรื่องฮือฮาบนโซเชียลที่กำลังพูดถึงต้อนรับวาเลนไทน์อยู่เลยครับหลังเพิ่งจะถูกขอแต่งงานไปหยกๆเมื่อช่วงกลางปี 2023 สำหรับสาวมิ้นท์ไอโลมาโลนครับยูทูบเบอร์สาวคนดังเจ้าของช่อง YouTube ไอโลมาโลนที่ตอนนั้นนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาประกาศข่าวดีหลังถูกแฟนหนุ่มชาวต่างชาติคุกเข่าขอแต่งงานที่ Gateway to Hell ประเทศเติร์กเมนิสถานพร้อมกับระบุว่าได้เข้าพิธีวิวาห์กันแล้วแบบ Amazon Style ในป่า Amazon ไปเมื่อปีที่ผ่านมาครับล่าสุดครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับ 13 กุมภาพันธ์ครับสาวมิ้นท์ไอโลมาโลนออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับคุณโจเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งเป็นการแยกทางและจบกันด้วยดีโดยเธอครับระบุว่าสวัสดีค่ะทุกคนมิ้นท์มีเรื่องจะบอกนะตอนนี้มิ้นท์กับโจแยกกันแล้วนะคะด้วยปัญหาหลายๆอย่างจริงๆเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้จบแบบนี้แต่เราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอีกแล้วเลยดีกว่าที่ต่างคนต่างแยกไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะจริงๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แค่เราจะรับมือกันยังไงในวันที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมาถึงยังดีนะที่เรายังมีครอบครัวมีเพื่อนมีพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่กับมิ้นอยู่ไปด้วยกันนานๆนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะมิ้นจัดการความรู้สึกได้สะอาดเอี่ยมมากเลยครั้งนี้เพราะเราเต็มที่แล้วไม่มีอะไรติดค้างและไม่มีอะไรเสียดายเลยค่ะโดยก่อนหน้านี้ไม่นานครับคุณมิ้นนะฮะยังมีการแชร์ภาพและโมเมนต์หวานๆกับคุณโจเนี่ยลงใน Facebook อยู่เป็นระยะมีคลิปที่ไปดูบ้านที่ต่างประเทศด้วยกันและคุณโจนะครับก็ได้คุกเข่าขอคุณมิ้นแต่งงานไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วต่อมาในเดือนกันยายนนะครับคุณมิ้นเนี่ยก็ยังมีการแชร์คลิปที่โชว์การจดทะเบียนสมรสด้วยครับงานนี้ครับคุณผู้ชมเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับก็ได้มีการเข้าไปให้กำลังใจเธอเนี่ยกันอย่างล้นหลามเลยครับแต่ก็ไม่วายกันนะครับนักข่าวตาดีของเราเนี่ยไปเห็นโพสต์หนึ่งระบุว่าช็อกยูทูบเบอร์สาวบินไปฉีดวัคซีน alone ประกาศเลิกแฟนหนุ่มสายฝอหลังทำคอนเทนต์แฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อปีก่อนงานนี้คุณผู้ชมโซเชียลต่างเข้าใจทันทีครับว่าโพสต์หลักที่โพสต์ไปเนี่ยต้องการจะสื่อหมายถึงใครครับทั้งจากข้อมูลว่ายูทูบเบอร์สาวทั้งข้อมูลบินไปฉีดวัคซีนแบบ alone ประกาศเลิกแฟนหนุ่มสายฝอซึ่งในช่วงนี้มันก็มีอยู่คนเดียวนะครับ ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการเทียบนะคะจากกรณีที่บล็อกเกอร์สาวคนนี้ได้มีการออกเดินทางไปสหรัฐอเมริกาอัดคลิปรีวิวขั้นตอนการเช็คอินขึ้นเครื่องบินโพสต์เอกสารต่างๆรีวิวการปฏิบัติตัวและการบริการบนเครื่องบินจนไปถึงมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาพร้อมบอกถึงข้อดีของโควิดจนเกิดดราม่าตามมาเนื่องจากผู้ติดตามและชาวเน็ตต่างไม่พอใจจากวลีที่ว่าสิ่งดีข้อเดียวของโควิดคือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีและมองเห็นความพิเศษในความธรรมดาตามที่เคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ครับโซเชียลเนี่ยยังมีการแสดงความคิดเห็นกันไว้มากมายเลยนะครับได้บอกไว้ว่าทำไมไม่ไปอยู่เมืองนอกเลยมาอยู่กะลาแลนด์ทำไมจะว่านางก็เก่งนะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในประเทศที่ทำสงครามได้แต่ชาวเน็ตก็ตอบนะครับว่าแต่ลำบากคนอื่นนะครับรอชมรีวิวเหมือนตอนไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกาครับอ้าวไหนว่าจะไปซื้อบ้านเขาเศร้าทำไมเราขำชีวิตคู่มันร้อนเป็นไฟตั้งแต่คุกเข่าขอแต่งงานแล้วไอ้หลังเนี่ยไม่ชอบคนดูแคลนชาติตัวเองจึงเป็นเหตุให้ว้าวุ่นอโลนปนหยาบโลนในวันนี้ครับจำได้แล้วโลมอย่างไรให้ใครๆเดือดร้อนปลอตอนที่บอกว่าอยากไปเห็นตาลิบันตัวเป็นๆยังนึกอยู่เลยอะไรของเขานะแค่เหยียบอัฟกานิสถานแล้วมองไปรอบๆเนี่ยก็ได้เห็นแล้วเขาจะแสดงตัวหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องทำให้ดูระทึกหรอก Move on ไวมากเก็บหอยแครงชิวๆที่ออสตัวใหญ่กว่าเมืองไทยอีกพะนะคงได้เป็นชาวออสซี่สมใจละมั้ง และทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมเป็นความคิดเห็นจากโลกโซเชียลนะฮะลูกเพจของเราล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะฮะ